หอบเอาบรรยากาศหนองเข็งมาแบ่งปัน ปลายเดือนตุลาคม น้ำบกน้ำยุบหลายแฮงแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงคุณ ปกติไม่ค่อยได้มาทำคลิปช่วงบ่าย 3 โมงเนาะ อากาศดีก็เลยออกมาเลาะซะหน่อย นั่งรอลูกค้าก็ลูกค้าไม่มาเงี้ยคุณ ก็เลยมาเลาะชมทุ่งชมวิวชมหนองเข็ง หนองเข็ง แก้มลิงใหญ่หนองเข็ง เทศบาลตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ พิซซ่าจีส่งมอบความสุขบรรยากาศในชุมชน ให้เพื่อนได้ชมกัน น้ำยุบไปเบิดแล้วจ้า น้ำยุบ น้ำยุบ อะไรตะคุบตะคุบในหนอง อย่าไปแนมมันเด้อ ผู้ใดกวักมือเอิ้นนี่อย่าลงไปเด็ดขาด มันจะมาล่อตัวให้ลงไปเซิงกันในน้ำ ก็ไม่ต้องลงไปนะแม่ เนี่ย มีใครเลาะอยู่ข้างในป่ารู้ไหม โอ้ ในป่าน้ำยุบแล้วคุณ แต่ในป่าก็ยังหลอนอยู่นะ โอ้ ตรงนี้ดูสิ น้ำไหลรินเห็นตัวปลา น้ำกำลังออกมาสวยๆ คุณ โอ้โห น้ำยุบก็ยุบเร็วมากเลยเนาะคุณเนาะ อากาศแบบนี้ อย่าไปมองน้ำอันนี้เกินนะคุณเนาะ เพราะว่าของอันบ่คือมันสิเอิ้นเฮาไปหานะ มาหาฉันเดี๋ยวนี้เร็วอะไรเงี้ย เออ ได้อีหยังนั่น บั้งข้าวหลามบ่ ฉันก็นึกว่าเอาบั้งข้าวหลามมาขายในป่าจริงๆ คุณยายสองคนค่ะ เป็นคนพื้นถิ่นเธอ มาตัดฟงตัดฟืนแล้วเนาะ โอ้ย น้ำยุบลงไปแบบสวยมาก ลงมานี่ ลงมานี่ ฉันไม่ลงไปดอก บ่ลงไปดอกเด้อ เอิ้นบ่ลงไปเด้อ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ข้ามไปสำโรงทาบ ไปดูเขาเกี่ยวข้าวกันคุณ หูย นี่ ใยแมงมุมเยอะมากๆ เลยนะคุณ ใยแมงมุมอ่ะ ใยแมงมุมค่ะ หู ในป่า อุ้ย มีคนอยู่ในป่า เดี๋ยวเราจะวกพาเพื่อนๆ ไปในป่า เห็นไหม โอ้โห บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก อ่ะ พาไปชมวิวทิวทัศน์ในป่า บรรยากาศดี เข้าไปป่าเนาะ บรรยากาศดีมากเลยคุณตอนนี้ ร่มรื่น โรแมนติก